หากคุณกำลังมองหาอุปกรณ์ทางการเกษตร ที่สะดวกสบายต่อการใช้งาน เราขอแนะนำถังพ่นยาตราRAMPAG ที่ผลิตจากพลาสติกโพลีโพไพรีนก้านเป็นสแตนเลสใช้งานได้ยาวนาน ทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมี อัดลมด้วยปั๊มมือ และมีหลายขนาดให้เลือกซื้อค่ะ มีขนาด 2 ลิตร ซึ่งเหมาะกับพืชผักสวนครัวทั่วไป เหมาะกับพืชขนาดเล็กอย่างเช่นแคมตัส หัวสามารถปรับได้ 2 แบบ ทั้งแบบพุ่งไกลแล้วก็แบบละออง และขนาด 5 ลิตรกับ 8 ลิตร การพ่นยาสแตนเลสหัวฉีดปรับได้ 2 แบบคือ แบบพุ่งไกลและแบบละออง เหมาะกับการใช้งานแบบอเนกประสงค์ ฉีดน้ำรดน้ำต้นไม้และพืชผักสวนครัวค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ขนาดนี้นะคะ สามารถฉีดพ่นแอลกอฮอล์ได้ค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถสอบถามและสั่งซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ หากคุณกำลังมองหาอุปกรณ์ทางการเกษตร ที่สะดวกสบายต่อการใช้งาน ยังอีกวะ
มาแลนมา
อ้าย <laughs> ไปเปิดไปพุ่นลีนหาลีน8 ลิตรอะ
เบื้องหลังแอคชั่น 3
กูหิวเขาแล้ว
2 1